สวัสดีครับแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนายนายค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ครับ
ณัฏฐณิชา ศรีสวัสดิพโลดม
ครับ
ครับสวัสดีครับผมเชน ณัชพล ชีวปัญญาโรจน์นะครับ
รับบทเป็นใครกันบ้างครับเนี่ย
เอ่อ
อ่า
ก็นายนายรับบทเป็นเบลค่ะในเรื่อง
อ่าครับส่วนผมรับบทเป็นพอลครับ
โดยโดยลักษณะอาชีพในเรื่องเป็นยังไง
character เลย
น้องก่อนเลยครับ
โอเคค่ะ ก็ เบลนั้นไม่มีอาชีพนะคะเป็น
ไม่เธอเรียนอยู่เปล่า
หนูรวยแล้ว
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วด้วยก็
เป็นช่วงที่เรียนจบพอดีแล้วก็
อืม
กำลังกำลัง
กำลัง
กำลังจะอ่ะอาจจะเป็นผู้บริหารเหมือนกัน
เออ เอ
ผู้บริหารเหมือนกับพี่ชาย
อ
เพราะว่ามีพี่ชายในเรื่องมีพี่ชายที่พี่คิมค่ะ ก็
อืม
ถ้าพี่ชายเป็นผู้บริหารน้องสาวก็เป็นผู้บริหารเหมือนกัน
อืมครับ ส่วนของผมก็เป็นหุ้นส่วนของพี่ชายของเขานะครับผมอันนี้ก็ในอาชีพนะฮะส่วน character ก็จะเป็นคนแบบเจ้าชู้เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
เหมือนชีวิตจริง อ๋อไม่ใช่
ไม่จริง ไม่จริง
ครับ
ก็ต้องวนเวียนมาเจอกัน
เอ่อ
ใช่ฮะในเรื่องก็จะแบบว่า มีแบบต้อต้อน้องเขาอะไรเงี้ยแต่จะรู้สึกเมื่อไหร่ก็ติดตามนะครับผมอ่า
จะรักกันหรือเปล่าหรือจะเกลียดกันเออไม่รู้ไม่มีใครรู้
หรือจะเกลียดกันไปเลยก็ไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับก็คืออยากจะอยากจะเออพูดถึงอะไรที่แนะนำอะไรน้องบ้างเพราะเราเป็นพี่แล้วก็อยู่มาก่อน
อ่า
อ๋อจริงๆแล้วผมก็ แชร์แชร์มากกว่าครับผมแชร์แชร์ประสบการณ์ว่าแบบเออเราเราถ่ายมาเรารู้สึกอย่างนี้นะบางทีอย่างเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ช่วยเราได้อะไรเงี้ยก็แบบเป็นการแบบแลกเปลี่ยนมากกว่าเนาะอืม
อ่าใช่แลกเปลี่ยนความถนัดซึ่งกันและกัน
ครับ ใช่ฮะความตลกอะไรเงี้ย
น้องบอกให้น้องนายๆพูดถึงมันมันเล่นได้ยังไง
หนูล่ะคะ หนูก็จริงๆ ถามว่าจริงๆหลายคนรู้ไหมไม่รู้แต่ว่าเคยร่วมงานกับแก๊ง My Engineer มาก่อน
อืม ใช่
ไม่บอกว่าทำอะไร เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็มีโอกาสได้มา
เออ เคยร่วมงาน
รู้จักกับหลายๆคนอะไรอย่างนี้แล้วคราวนี้เหมือนสุดท้ายเขามีซีรีส์เรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วเรา เหมาะกับบทเข้ากับบทพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้ามามีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
อืม ใช่ขอบคุณครับน้องใหม่
ก็ฝากฝากต้องช่องทางของตัวเองให้ติดตาม
อ๋อใช่ไหมติดต่อ
อืม
ติดต่อมาติดต่อช่องทางติดตามค่ะก็มี Instagram นะคะ N N I N E E N N I N E ค่ะเป็น นายนายสองรอบกับ TikTok ชื่อเดียวกันเลย
ครับตัวของผมก็ ไอ จี Channel นะครับผมทุกช่องทางเลยครับผม
ไปช่วยอวยพรปีใหม่หน่อยครับ
อะไรนะฮะ
อวยพรปีใหม่
คือพรปีใหม่
ได้ครับ
ใช่เลย
ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง ก็ปีใหม่ขอให้อะไรอะไรดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ของเราด้วยค่ะ
ครับก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะครับผม
ไปรู้ป่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ